ค่ะ เรามาดูกันต่อสำหรับกรณีเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนจากค่าครองชีพที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมมือกับห้างตลาดสดร้านอาหารธงฟ้านะคะจัดโครงการเมนูปรุงสำเร็จอิ่มท้องราคาโดนใจจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในราคาไม่เกิน สี่สิบ บาทถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะบอกว่าจากการหารือกับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าสมาคมตลาดสดไทยสมาคมตลาดกลางสินค้าเกษตรไทยและสมาคมห้างค้าปลีกค้าส่งพบว่าวัตถุดิบในการประกอบอาหารปรุงสำเร็จเช่นหมูไข่ไก่ผักสดมีปริมาณเพียงพอแต่ราคาเคลื่อนไหวขึ้นลงบ้างตามปริมาณผลผลิตที่ลดลงหรือความต้องการใช้ที่เพิ่มขึ้นแต่ยังอยู่ในภาวะที่สามารถบริหารจัดการได้ อธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ได้บริโภคอาหารปรุงสำเร็จคุณภาพดีมีราคาที่เหมาะสมกรมการค้าภายในจึงร่วมมือห้างค้าปลีกค้าส่งตลาดสดที่อยู่ในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในและร้านอาหารธงฟ้าทั่วประเทศรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ร้านค้าดำเนินโครงการเมนูปรุงสำเร็จอิ่มท้องราคาโดนใจโดยศูนย์อาหารในห้างค้าปลีกค้าส่งจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในราคา สิบเก้าถึงสี่สิบ บาทประมาณ หกร้อย สาขาทั่วประเทศ ส่วนร้านอาหารปรุงสำเร็จในตลาดสดจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในราคา สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ประ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตลาดทั่วประเทศเช่นในกรุงเทพที่ตลาดการค้ามีนบุรีตลาดยิ่งเจริญตลาดถนอมมิตรตลาดบางขุนศรี ส่วนทางภาคเหนือเช่นตลาดวรุณจังหวัดเชียงใหม่ตลาดทุ่งเกวียนจังหวัดลำปางตลาดกาดริมน้ำจังหวัดแพร่ภาคกลางก็จะมีที่ตลาดสหกรณ์บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีตลาดสดศาลายาจังหวัดนครปฐม ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเช่นตลาดย่าโมจังหวัดนครราชสีมาตลาดไนท์บาซาร์จังหวัดบุรีรัมย์ภาคใต้อย่างเช่นตลาดสำเภาทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลาดสดเทศบาลเมืองพังงาจังหวัดพังงา ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะรวมทั้งร้านอาหารธงฟ้าจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในราคา สามสิบห้า บาทใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ สำหรับเมนูอาหารปรุงสำเร็จจะเป็นเมนูที่ประชาชนนิยมรับประทานเช่นข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวข้าวกะเพราหมูกระเพราไก่ข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊วขนมจีนน้ำยาโดยดำเนินโครงการตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมโดยคาดว่าจะช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนได้ สี่ร้อย ล้านบาทโดยสามารถตรวจสอบร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์กรมการค้าภายในนะคะก็คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ นอกจากนี้กรมการค้าภายในเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการแสดงราคาจำหน่ายให้เห็นชัดเจนเพื่อให้ผู้บริโภคได้เปรียบเทียบราคาสินค้าก่อนซื้อซึ่งทางกรมจะส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบติดตามสถานการณ์ราคาอาหารปรุงสำเร็จอย่างใกล้ชิดหากประชาชนพบเห็นหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าและบริการสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า นะคะหรือที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
กลุ่มปตทเชิญ